หนุ่มนักประดิษฐ์ย้อนเวลา ตอนที่ เก้าสิบสี่ วิทยุเครื่องแรกของโลก สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่ทศ หือ จังตื่นเช้าจัง ไม่เช้านะคะ สายแล้วค่ะ ทศดึงจางเข้ามานั่งที่ตักแล้วพูด กี่โมงแล้วล่ะ แปดโมงกว่าแล้วจ้ะ ก็ยังไม่ถือว่าสายนะ ปกติที่พี่ไปเร็วเพราะอยากเห็นหน้าจางไง ตอนนี้อยู่ที่นี่แล้ว ไม่เห็นจะต้องรีบตื่นเลยนี่ ขอพี่หอมให้ชื่นใจอีกหน่อยนะแต่ความสุขมักมีอยู่ไม่นาน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ท่านพี่พวกของขือกำลังรอท่านอยู่ จางรีบเปิดประตูเพื่อไม่ให้สงสัย ทศพูดขึ้นว่า พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย เมื่อคืนกินเหล้ามากไปหน่อย โทษท่านพี่ ไม่ใช่มีท่านเพียงคนเดียวหรอกนะ ทั้งน้องทั้งคือก็เหมือนกัน ยกยอดไปกินตอนเที่ยงเถอะนะ ตอนนี้ท่านรีบอาบน้ำแต่งตัวก่อนสิ เห็นขือบอกว่าทำแบตเตอรี่ไว้ให้แล้ว ท่านพี่จะเอาไปทำสิ่งใดหรือ อ๋อ จะเอาไปไว้ที่ก้านกล้วยอยู่ จะสอนให้ก้านกล้วยรู้ว่า ถ้าอยากพบที่ให้ใช้งวงกดปุ่มตามสี แล้วไฟก็จะติดขึ้นโชว์ ให้คนขับรถจากไอน้ำได้เห็น ก้านกล้วยจะรู้จักสีด้วยหรือท่านพี่ รู้สิ ช้างสามารถมองสีได้เร็วมาก โดยเฉพาะสามสีหลัก น้ำเงินเขียวแดง ที่จะให้สีน้ำเงินหมายถึงอยากกลับบ้าน สีเขียวขอความช่วยเหลือ สีแดงไม่ต้องเป็นห่วงหรือสบายดี สอนก้านกล้วยแป๊บเดียวก็รู้แล้ว น้องอ้ายยังไม่รู้ว่าก้านกล้วยนั้นฉลาดเพียงใด งั้นทำแผ่นสีเตรียมไว้ให้ก้านกล้วย ใช้งวงหยิบมาเสียบตามช่อง ไม่ดีกว่าหรือท่านพี่ จะได้ไม่ต้องให้คน เสียเวลาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ เออจริง น้องอ้ายฉลาดมากเลย แล้วหันไปมองเจ้าขาวที่นั่งเอาขาหน้าเหยียดตรงอยู่ พูดขึ้นว่า ใช่หรือไม่เจ้าขาว เจ้าขาวยกหน้าขึ้นมามอง แล้วเห่าห้องห้อง ท่านอ้ายถึงกลับขำกาก ฮ่าฮ่าฮ่า พลอยทำให้พี่ชายหัวเราะไปด้วย จางไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงพี่รีบไปกินข้าวด้วยนะ โชคดีจ้า สวัสดีคุณทศ สวัสดีขือ ตอนนี้ข้าได้นำแบตเตอรี่ที่ทำเสร็จมาวางไว้หน้าโรงผลิต อ๋อขอบใจมากนะขือ ขือให้คนไปเรียกช่างเถาให้หน่อย ระหว่างนั้นคือก็เดินเข้ามา แล้วยื่นเสาอากาศที่พันขดลวด บนแกนคาร์บอนผสมเหล็กให้กับทศดู อ้าวเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกัน ตอนนี้ขือกับท่านอ้ายไม่ยอมไปไหน อยากเห็นสิ่งของที่ประหลาดนี้ เหมือนเดิม ต้องมีลำโพงตัวเล็กกับตัวใหญ่ มีสวิตช์ที่ลำโพงตัวเล็ก ไม่จำเป็นต้องมีคลื่นสัญญาณ เพราะตอนนี้ยังไม่มีความถี่ของวิทยุช่องอื่น มีเพียงวิทยุเครื่องแรกในโลกตรงนี้เท่านั้น สายคอยของเสาอากาศถูกต่อเข้ากับเครื่องขยาย ส่วนไมโครโฟนก็ต่อเข้าชุดขยายสัญญาณผ่านเสาอากาศของขดลวดอีกชุด ทศบอกว่าเอาแบตเตอรี่มาหนึ่งลูก อีกลูกเอาไว้ตรงที่เดิม ทศต่อสายไฟเข้าวงจร เหมือนกับการต่อเครื่องขยายเสียง แล้วไปต่ออีกชุดที่อยู่หน้าโรงผลิต ต่อไฟเข้าวงจรเหมือนกัน เพียงแค่ทศพูดวอหนึ่งที่หน้าโรงผลิต เสียงของทศก็ดังออกมาทางลำโพงในห้อง แล้วทศก็เดินเข้ามา ถามว่าเป็นไงได้ยินเสียงเราหรือเปล่า คือตอบได้ยินชัดเลยคุณทศ แต่ว่าทางเราไม่รู้จะตอบยังไง ทศบอกให้เอาสายไฟ แตะกันแล้วพูด เมื่อไม่พูดให้ยกสายไฟออก เดี๋ยวถ้าประกอบเป็นตัว ให้ใส่สวิตช์เป็นปุ่มกด จะได้พูดโต้ตอบกันได้ งั้นคือลองทำตรงนี้ แล้วเราจะไปรออยู่ฝั่งโน้น การทดสอบก็เกิดขึ้น มีการโต้ตอบกันได้ในระยะห่างพอสมควร เมื่อทดให้ยกชุดวิทยุใส่พ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ แล้วค่อยๆขยับห่างออกไปเมื่อเกินระยะ ห้าสิบ เมตร ก็ขาดการติดต่อ ทศบอกว่าเป็นเพราะเสาอากาศมันสั้น ต้องทำชุดเสาอากาศขึ้นสูงกว่านี้ อีกอย่างมันมีเสียงรบกวนของความสั่น ต้องทำคาปาขึ้นมา เพื่อกรองสัญญาณความถี่ แต่ตอนนี้ให้ทำเสาขึ้นมาเสียก่อน แค่เอาสายไฟมาต่อกับขดลวด ที่บนแกนคาร์บอนผสม แล้วให้ต่อขั้วบวกลบ ลอยขึ้นไปให้สูงทั้งสองเครื่อง ปรากฏว่าระยะห่างเพิ่มออกไปเกือบหนึ่งร้อยเมตร ทศบอกว่าพอแค่นี้ก่อน ต่อไปเราก็จะนำกองตรงนี้ไปรวมอยู่ในกล่องเดียวกัน สร้างความดีใจให้กับทุกคน ต่อไปการติดต่อก็ง่ายขึ้นไปอีก ท่านอ้ายพูดขึ้นว่า ท่านพี่ สิ่งนี้จะไปอยู่ในรถ สะเทินน้ำสะเทินบกด้วยหรือไม่ ทศตอบว่า แน่นอน สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อมันเลยล่ะ ท่านอ้ายกับคือยิ้มแป้น นั่นคืออยู่ในรถ จะได้ติดต่อกันภายในได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยุดรถเพื่อมาไถ่ถาม สำหรับพวกเขา มันคือสิ่งที่วิเศษที่สุด ยิ่งกว่าที่ผ่านมาหลายเท่านัก ถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ว่ามันคือไฟฟ้าไม่มีตัวตน เป็นสิ่งว่างเปล่าที่อยู่ในอากาศ พี่ชายสามารถเอามันมาเป็นเสียงได้ โดยที่ไม่ต้องตะโกนถึงกัน จะไม่ให้คิดได้ยังไงว่า มันไม่ใช่สิ่งของที่คนอย่างพวกเขาจะทำขึ้นมาได้ นอกจากท่านเทวดาที่อยู่ตรงหน้านี้เท่านั้น ทศพูดว่า เอาล่ะ ตอนนี้เวลาจะเที่ยงแล้วนะ กินข้าวกันเสร็จเรามาทำต่อ มีหลายอย่างที่ต้องทำ มีค้างสิ่งใดอีกหรือท่านพี่ สร้างคาปากันเสียงรบกวน ทำตัวปรับเสียงให้เบาหรือดังได้ นอกนั้นเพิ่มไดโอดเข้าไปด้วย กันไฟย้อนกลับ ให้ไหลไปทางทิศเดียว ไม่เช่นนั้นเสียงพูดในลำโพงจะรวน ทั้งสองคนคุยกัน ในขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห ไก่อบข้าวสวยด้วย นี่ไงน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของพี่ทศเลยนะคะ ทศยิ้มมองหน้าจาง แล้วพูด แต่คนทำนี่สิถึงจะอร่อยของแท้ จางยิ้ม แล้วคือก็พูดขึ้นมา คุณทศเราน่าจะเริ่มทำรส สะเทินน้ำสะเทินบกกันได้แล้วนะ ทศหันหน้าไปทางขือ ขือผงกหัวรับ พูดว่า ตอนนี้ได้ทำโครงเตรียมไว้อยู่แล้ว คุณทศเลือกเอาไปได้เลย ทศพูดว่า รุ่นต่อไปเราจะทำเป็นล้อยาง แต่ให้มีลมอยู่ด้านใน คือช่วยสร้างแม่พิมพ์ล้อยาง รุ่นใหม่ให้หน่อย คุณทศออกแบบดอกยางมาเลย อ๋อได้สิ พรุ่งนี้นะ คือผงกหัว ทศหันมาคุยกับจาง เดี๋ยวตอนเย็น จางช่วยซื้อไก่ย่างให้เจ้าขาวด้วยนะ จ้าพี่ ท่านอ้ายพูด พี่ชาย แล้วเรื่องที่ทำช่องสี ให้กับก้านกล้วยทำตอนไหน ทำพรุ่งนี้ คืนนี้จะออกแบบให้ช่างเถาทำ เดี๋ยวกลับไปทำวิทยุสื่อสารกันก่อน คือพูด วิทยุสื่อสารที่คุณทศพูด ถ้าเราทำเสาสูงสูงแล้วเปิดเสียงเพลง คนที่อยู่ไกลๆเปิดรับฟังก็ได้ใช่ไหมครับ ได้สิแบบนี้เขาเรียกว่าสถานีวิทยุกระจายเสียง ฟังได้อย่างเดียว โต้ตอบไม่ได้ ถ้าขึ้นเสาสูงเหมือนกัน ก็จะรับส่งกันได้เหมือนเรา ที่ใช้เสาสั้นเมื่อกี้นั่นแหละ คือสนใจนิ่งฟังแต่ยังไม่พูดสิ่งใด หนุ่มๆคุยในวงข้าว ส่วนสาวๆก็มีเรื่องคุยเหมือนกัน พอถึงตอนบ่ายก็กลับเข้ามาทำงาน เมื่อมาถึงโรงผลิต ก็เห็นกลุ่มช่างหน้าใหม่ พากันยกชุดไดนาโมพร้อมเครื่องยนต์ ใส่รถบรรทุกที่ขือสร้างขึ้นมา ตอนนี้เห็นมีอยู่ถึงสามคัน คือเห็นคุณทศมองอยู่ เลยพูดขึ้นว่ากำลังจะเอาไปไว้ในกระบะ โบกี้รถจักรไอน้ำ เป็นของแคว้นทางทิศตะวันตก พร้อมกับแอร์ทั้งหมดนี้ ต้องมีช่างของเราไปติดด้วย ทศพูด ไปตอนไหนหรือ ไปพรุ่งนี้ตอนเช้า วันนี้ขนไปใส่เตรียมไว้ก่อน อ๋อ เยี่ยมเลย ทศเข้าไปทำวิทยุสื่อสารกันต่อ เพิ่มโน่นเพิ่มนี่เข้าไป จนเสียงดีขึ้นมากกว่าเดิม ตอนนี้ที่โรงผลิต มีลำโพงไม่ใหญ่ เพิ่มเข้าไปทุกแผนก เปิดเพลงให้ฟังเบาๆ โดยใช้เพลงในมือถือของท่านเทวดา เครื่องขยายเสียงกลายเป็นของใหม่ ที่โด่งดังขึ้นมาตั้งแต่วันแต่งงาน ตอนนี้กลายเป็นที่กล่าวถึงกันมาก หลายคนมีความคิดว่าอีกหน่อยคงเอาออกมาขาย ถ้าแคว้นของพวกเขามีไฟฟ้า เหมือนอย่างหมู่บ้านเทวดา ถ้าหากพวกเขารู้ว่ากำลังมีเครื่องวิทยุรับส่งเกิดขึ้น พวกเขาจะเป็นอย่างไร เพราะมันจะเป็นการเริ่มต้นของความสะดวกสบาย ติดต่อสื่อสารไม่ต้องเดินทางมาหากัน ทศทำงานอยู่ร่วมกับช่างจนถึงค่ำ เมื่อจางเข้ามาหาที่โรงผลิต ถึงได้กลับไปเรือนก็เห็นเจ้าขาวกำลังแทะไก่ย่าง ทศเดินเข้ามาใกล้นั่งยองยองดูมันกิน แต่เจ้าขาวกับใช้จมูกดุนไก่ให้เข้าไปหาทศ ทศใช้มือลูบหัวของมันอย่างเอ็นดู แล้วใช้มือดันไก่ไปหาตัวเจ้าขาว พูดว่ากินเถอะชอบหรือไม่ พรุ่งนี้จะให้จางซื้อมาอีก เจ้าขาวครางหงิงหงิงกินไก่ย่างต่อ ทศถึงได้เดินจากไปโต๊ะบนบ้านที่เคยว่างเปล่ามานาน ตอนนี้ได้มีกับข้าววางอยู่บนโต๊ะ จางเป็นคนเอามาพร้อมกับน้องหญิง โดยให้เจ้างานขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาส่ง ตอนนี้ที่บ้านของทศมีถึงสามครอบครัว ที่อาศัยอยู่ในห้องบนเรือน ทศยังไม่คิดที่จะสร้างบ้านตอนนี้ คิดไว้ว่ากลับจากการท่องเที่ยว ถึงจะเริ่มสร้างที่บนเขาหลังหมู่บ้าน หลังนี้จะทำเป็นที่พักของแขก ทศถามคือ ท่านอ้ายไปไหนหรือ ไปเยี่ยมยายของจันเดี๋ยวก็คงกลับมาอ๋อ งั้นเรารอท่านอ้ายก่อนนะ จะได้กินพร้อมกันทีเดียว คือพูด พรุ่งนี้เราหาตำแหน่งติดวิทยุสื่อสาร ในรถสะเทินน้ำสะเทินบกเลยดีไหม ทศพูด ควรติดตำแหน่งที่ด้านหน้า ให้ลำโพงตัวใหญ่อยู่หน้าคอนโซล ส่วนลำโพงเล็ก ให้ต่อสายเหมือนกับไมค์ที่ท่านพ่อถือในวันแต่งงาน ข้างในรถจะต้องมีพร้อมทุกอย่าง เช่น มีเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้า มีห้องน้ำ น้ำดื่มนำใช้ ที่ล้างมือล้างจาน ที่ทำอาหาร ที่ขาดไม่ได้ห้องน้ำกับห้องส้วม ทศพูด ทุกคนถึงกับตกตะลึง ในความพิเศษของรถคันนี้ อยากเห็นว่ามันจะเป็นอย่างไร มันคงเป็นสวรรค์ภายในรถ ที่ขับเดินทางแสนไกล คือพูด แล้วน้ำมันจะพอหรือไม่ ทศนิ่งคิดใช้มือจับคาง แล้วหลับตาสักพัก เปรียบเทียบระยะทาง ที่ขับไปเมืองคนต่างภาษา รวมการเดินทาง ขาไปทั้งหมด ห้าร้อย กิโล ไปกลับ หนึ่งพัน กิโลเมตร ยังเหลือน้ำมันอีกหนึ่งขีดครึ่ง แต่ถ้าจากนี่ไปสมุทรสาคร ถ้าเป็นเส้นตรง ก็คงประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร แต่ยุคนี้คงต้องวิ่งเส้นทางที่อ้อม ผ่านระหว่างหมู่บ้านเท่านั้น อาจไกลขึ้นไปอีก ขาไปน้ำมันคงมีอย่างเหลือเฟือ แต่ขากลับคงจะฉิวเฉียด ถ้าหากไปกันสามคัน ก็อาจต้องทิ้งสองคัน เอาน้ำมันที่เหลือมาเติมคันเดียวก็คงจะพอ แต่ถ้าขยายถังน้ำมันเพิ่มขึ้น ก็คงจะดีกว่า การเดินทางไกล ย่อมต้องการเป็นส่วนตัว หลังจากที่คิดอยู่นาน จึงได้ลืมตาแล้วพูดว่า พอ แต่ต้องขยายถังน้ำมันเพิ่ม คือพูด แหมนึกว่าคุณทศจะลืมไปเสียแล้ว เห็นหลับตาอยู่ตั้งนาน ฮ่าฮ่าฮ่า เราเปรียบเทียบเส้นทางอยู่ในใจ การคุยกันของสองหนุ่ม ทำให้สองสาว เกิดความสนใจเป็นอย่างมาก น้องหญิงพูดขึ้นมาว่า แล้วมันอันตรายหรือไม่คะ คือพูด มันก็มีบ้างที่อันตราย แต่น้องหญิงไม่ต้องกลัว เมื่ออยู่ในรถคันนี้ไม่มีสิ่งใดเข้ามาทำร้ายมันได้ มันสามารถทนไฟ ทนลูกธนูหัวเหล็ก และมันสามารถลอยน้ำเหมือนเรือได้ด้วยนะ ตอนที่พี่ไปเมืองคนต่างภาษา การต่อสู้ธนูมาอย่างกับหาฝน แถมยังมีธนูไฟตกใส่รถ มีแต่ไฟเต็มคัน แต่เป็นแค่ภายนอกเท่านั้น คนข้างในก็ยังสบายดี ไม่มีความร้อนใดๆ มีแต่ความเย็นเท่านั้น ยามนอนก็พากันนอนในรถ แทบไม่ได้ออกจากรถกันเลย ยิ่งเราไปคันละสองคน ก็ยิ่งเหมือนบ้านเคลื่อนที่เลยล่ะ แล้วทศก็คิดได้ งั้นคือต้องทำตู้เย็นใช้ไฟของรถ ใส่ไว้ข้างในจะได้เอาของสดแช่ แม้แต่น้ำดื่มเย็นๆดีไหมล่ะ ทุกคนตบมือชอบใจกันใหญ่ ท่านอ้ายขึ้นเรือนมากับจันพูดว่า หัวเราะชอบใจสิ่งใดกันอยู่หรือ คุยเรื่องทำรถสะเทินน้ำสะเทินบก ไปเที่ยวแดนไกล ท่านอ้ายตาลุกวาวพูดว่า ไหนๆลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย ทศพูด กินข้าวมาหรือยัง ยังเลย งั้นก็กินกันไปคุยกันไปดีกว่า แล้วคือกับน้องหญิง ก็เล่าย้อนหลัง ให้ท่านอ้ายกับจันฟัง จันตาลุกวาว เหมือนอย่างท่านอ้ายตอนแรก ท่านอ้ายถามคือ แล้วรู้หรือยังว่าต้องเดินทางนานเท่าไหร่ คือพูด เหมือนจะเคยได้ยินคุณทศพูดว่าเป็นปี ท่านอ้ายพูด มันยาวนานพอที่จะทำให้เรากล้าแกร่งพอตัวเลยล่ะ แต่ทศแอบเห็น ดวงตาที่เศร้าของจัน พอรู้ว่าต้องเดินทางกันเป็นปี ทศรู้ทันทีว่าจันนั้นคิดสิ่งใด ในชีวิตนี้ก็คงมีแต่ยายเท่านั้น ที่จันรักและเป็นห่วงที่สุด ทศพูด จันเป็นห่วงยายใช่ไหม จันหันหน้ามามองท่านเทวดาแล้วผงกหัวเอาอย่างนี้ดีไหมให้ยายมาอยู่ที่นี่เราจะให้พ่อกับแม่ของจางย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เพราะที่บ้านโน้นก็เก่าไม่ยอมสร้างใหม่สักทีเมื่อมาอยู่ที่นี่จะได้ดูแลกันได้อาหารก็ไม่ต้องทำให้ร้านอาหารเอามาส่งเสื้อผ้าก็ไม่ต้องซักน้ำท่าก็ไม่ต้องตักมาใส่ตุ่มข้างล่างก็ยังมีขือและกลุ่มช่างอยู่ใกล้กลางคืนก็นอนสบายเปิดแอร์นอนห่มผ้ากางมุ้งแถมยังมีเงินเดือนให้ใช้ด้วยนะถ้ากลับมาเราจะไปสร้างเรือนอยู่บนเนินหลังหมู่บ้านแล้วจันก็พูดขึ้นว่าถ้าจันขอเอาน้องของยายอยู่ที่แคว้นสีสุขเป็นทาสไม่ยอมกลับมาเป็นห่วงเจ้านายผู้หญิงที่แก่ชราตอนนี้หมดห่วงแล้วอยู่กับลูกชายของเจ้าบ้านบอกว่าจะกลับมาอยู่กับยายแต่ไม่มีกำลังที่จะเดินทางไกลมาทศพูดงั้นน้องอ้ายก็ไปรับเสียสิใช้รถจักรไอน้ำบรรทุกรถสะเทินน้ำสะเทินบกไปลงที่แคว้นขาวแล้วขับต่อเข้าไปอีกครึ่งวันก็ถึงไม่ต้องใช้ถังน้ำมันพ่วงด้านหลังน้ำมันที่เติมไปกลับมีอย่างเหลือเฟือไปวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ท่านอ้ายยิ้มขอบคุณพี่ชายจันก็ลุกจากเก้าอี้นั่งลงพื้นคุกเข่ากำลังจะกราบท่านเทวดาแต่ถูกจางสวมกอดไว้ไม่ให้ทำเพราะพี่ทศของนางไม่ชอบแบบนี้ทศพูดขึ้นว่าไม่เห็นจะต้องขอบคุณขนาดนั้นเลยพวกเราเป็นญาติกันนะหากจันมีความสุขน้องชายของเราก็ย่อมมีสุขไปด้วยเอาเถอะเรามากินข้าวกันต่ออาหารเริ่มเย็นเสียแล้วหลังจากตักข้าวเข้าปากไป สี่ถึงห้า คำคือมองรอบบริเวณบนบ้านไม่เห็นตู้เย็นอยู่เลยน้องหญิงรู้ใจสามียื่นแก้วน้ำให้ดื่มดื่มเสร็จยิ้มให้เมียรักแล้วพูดว่าขอบใจน้องหญิงมากเลยพรุ่งนี้ผมจะบอกให้ช่างทำตู้เย็นใบใหญ่มาวางไว้ที่นี่เมื่อกี้สำลักข้าวเกือบตายถ้าไม่มีน้องหญิงอยู่ข้างคงแย่แน่ๆเลยล่ะคำพูดที่หวานและออดอ้อนคนภายนอกได้ฟังช่างเลี่ยนหูเหลือเกิน ค่ำคืนของคู่รักข้าวใหม่ปลามันกว่าจะหลับกันก็ปาเข้าไปถึงห้าทุ่มแม้ยามนอนก็ยังกอดกันเหมือนกับว่ากลัวหลุดลอยหายไปอย่างนั้นเช้านี้หลังกินข้าวกันอย่างรีบด่วนท่านอ้ายขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างโดยมีจันนั่งซ้อนท้ายไปไม่นานก็มียายของจันนั่งมาด้วยข้างในรถพ่วงมีอาหารมีข้าวห่อใบตองกับขนมปังอยู่ด้วยทศเดินเข้ามาที่โรงผลิตเห็นมากเช็ครถสะเทินน้ำสะเทินบกก็รู้ความหมายทันทีท่านอ้ายเดินเข้ามาบอกทศน้องจะไปตอนบ่ายโมงเอาอาหารไปไว้ในรถก่อนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไปฝากท่านสว่างด้วย ไม่นานรถสะเทินน้ำสะเทินบกก็ขึ้นไปจอดอยู่บนโบกี้รถจักรไอน้ำมากตะโกนบอกท่านอ้ายว่ารถพร้อมแล้วเติมน้ำมันเต็มถังน้ำดื่มน้ำใช้เต็มแท้งทศเตือนพายายไปด้วยใช่ไหม พาไปด้วยเจ้าค่ะ งั้นต้องเตรียมผ้าห่มให้ยายด้วยนะ ข้างในรถมันเย็น เดี๋ยวกลัวจะเป็นหวัดเป็นไข้เอาได้ ขอบคุณท่านเทวดาเจ้าค่ะ พูดเสร็จจันสาวน้อย ก็รีบวิ่งไปที่บนบ้าน หอบผ้าห่มมาหลายผืน เผื่อท่านอ้ายนอนกลางคืนด้วยกระมัง ทศเดินเข้าไปในโรงผลิต ก็เห็นคือนั่งทำงานรออยู่แล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องเรียกช่างเถา มาทำตู้แผ่นป้ายสีให้ก้านกล้วย ใช้บอกความหมาย เมื่อคืนเร่งทำในเวลาอันรวดเร็ว ตอนเช้าถึงได้มาเติมอีกนิดหน่อย ช่วงจังหวะที่ในเดินเข้ามาพอดี สวัสดีท่านเทวดา สวัสดีนายในช่วยไปตามช่างเถามาที่นี่หน่อย โอเคได้เลย ท่านเทวดา ทศเอาดินสอมาวาดรูปบนกระดาษ ให้คือดูเสาอากาศที่สามารถดิ้นได้ โดยมีสปริง อยู่ที่ฐานยึดเกาะกับตัวถังรถ เวลาชนกับกิ่งไม้จะได้โน้มเอียงตาม เมื่อพ้นออกมาก็จะกลับรูปร่างเดิม พร้อมกับสายสัญญาณที่อยู่ข้างใน บอกว่าสิ่งนี้จะช่วยดักจับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และยังสามารถรับและส่งความถี่ไปได้ไกลๆ ทศพูดว่าเสาอากาศใช้เหล็กทำนะ เคลือบด้วยยางไม่ต้องหนาด้านนอก โอเคคุณทศ แล้วคือก็เดินไปที่แผนกหลอมเหล็ก สวัสดีท่านเทวดา อ๋อช่างเถา สวัสดีเช่นกัน ทศยื่นแบบที่เขียนให้กับช่างเถา ช่างเถาดูแบบที่ท่านเทวดาทำให้ อยู่ประเดี๋ยวหนึ่งก็พูดขึ้นว่า ท่านจะนำไปใช้ที่ไหน อ๋อ เอาไปให้ก้านกล้วยใช้งานที่เส้นทางไปเมืองสิงหนโน่น อ๋อพรุ่งนี้ตอนเย็นก็เสร็จ ช่วงนี้ลูกน้องของข้าว่างพอดี ขอบใจช่างเถามากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกท่านเทวดา ก่อนจะกลับช่างเถา ก็มองเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดอยู่ตรงหน้า พูดขึ้นว่าท่านกำลังทำสิ่งใดอยู่หรือ วิทยุรับส่งระยะสั้นน่ะ ช่างเถาทำหน้างง เวลาพูดเสียงก็จะเหมือนในวันแต่งงานนั่นไง สามารถพูดโต้ตอบกันได้ในระยะที่ไกลกว่า แต่เสียงไม่ได้ดังเท่าวันนั้น โอ้โห มีสิ่งนี้ด้วยหรือ ช่างเถามองหน้าท่านเทวดาที่ยิ้มอยู่ แล้วทศก็พูดขึ้นอีกว่า วันข้างหน้าเราจะหาวิธีทำให้มันตัวเล็กลง ช่างเถาจะได้พกไว้ติดตัว หัวหน้าช่างคุมงานลูกน้อง ก็ต้องมีเหมือนกัน มันก็จะสบายกับช่างเถา ไม่ต้องเดินเสาะหายังไงล่ะ ช่างเถาได้ฟังท่านเทวดาพูด สายตาเป็นประกาย พูดว่าจริงด้วยท่านเทวดา ของสิ่งนี้มันวิเศษไม่แพ้สิ่งใดเลยนะ มีที่ไหนอยู่ตั้งไกลไม่เห็นตัว ก็ยังพูดคุยกันได้ งั้นข้าขอตัวไปทำเจ้าสิ่งนี้ก่อนนะ พร้อมกับยกแผ่นกระดาษขึ้นมาสะบัด ก่อนเดินออกไปจากห้อง ในขณะนั้นรถจักรไอน้ำได้วิ่งมาถึงแคว้นสาว จันชี้มือบอกกับยายว่า แคว้นแห่งนี้เป็นของหลานเขยของยายนะ ยายที่นั่งมองเห็นวังสีทองก็ยิ้มออกมา ช่างเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่เกิดยังไม่เคยไปไหนไกลเท่านี้มาก่อน เมื่อก่อนมีคนเคยบอกว่ามาแคว้นสาว ต้องใช้เวลาเดินทางถึงสิบวัน แต่นี่มันแค่ไม่นานเลย เหล็กวิ่งได้นี้กลับมาถึงได้อย่างรวดเร็ว ท่านอ้ายพูดขึ้นว่า เดี๋ยวข้างหน้าเป็นแคว้นขาว เราก็จะลงกันแล้วนะยาย ทั้งเด็กและคนแก่ที่ไม่เคยมาเห็น รถสะเทินน้ำสะเทินบกมาก่อน ต่างก็มามุงดู ตอนที่ท่านอ้าย ขับลงมาจากโบกี้พื้นเรียบ ทุกคนต่างมองเป็นสิ่งที่ประหลาด วัตถุสีดำไปทั้งคันส่งเสียงดังเป็นบางครั้ง มีลมหายใจพ่นออกมาเป็นควันสีดำ ท่านอ้ายเปิดประตูด้านหลังของรถ พาจันกับยายที่ตื่นกลัวเดินเข้าไป จันพูดว่า โอ้โห ข้างใน มันกว้างมากเลยนะท่านพี่ ใช่แล้วน้อง มันสามารถใส่ทหารได้ถึงสิบสี่คน สิ่งนี้หรือไม่ ที่ท่านเทวดาจะใช้เดินทางไกล สิ่งนี้แหละ แต่ว่าภายในจะทำเป็นบ้าน จันที่ฟังก็รู้สึกตื่นเต้น ถึงจะไม่เห็นภาพว่าเป็นยังไง จันพายายขึ้นไปนั่งเก้าอี้ด้านหน้า ที่ติดกับเธอ จะได้มองเห็นภายนอกอย่างชัดเจน ท่านอ้ายพูดว่า รถคันนี้มีห้องส้วมอยู่ด้านหลังนะ ไม่ต้องออกไปข้างนอก ให้เกิดการอันตราย จันมองหน้าคนรักของเธอ พูดว่ารถคันนี้มันช่างวิเศษมากเลยนะคะ ท่านอ้ายยิ้มใจดี เหมือนอย่างท่านเทวดา เส้นทางที่ไปเป็นถนนทางเกวียน ยามนี้ใกล้ค่ำ จะเห็นสัตว์นานาชนิดเพ่นพ่านออกมา รวมไปถึงสัตว์ดุร้าย ยายที่อยู่ด้านหน้าถึงกับตกใจ จันชี้มือบอกท่านอ้าย ท่านพี่เสือตัวใหญ่มากเลย ไม่ต้องกลัวหรอกน้อง ให้มันมากันเป็นสิบตัวรถคันนี้ก็ไม่เป็นไร ข้างในนี้ยังสามารถใช้ปืนไฟ ยิงออกไปข้างนอกได้อีกนะ คำพูดของท่านอ้าย ทำให้คนในรถหายวิตกกังวล เมื่อแสงเริ่มน้อยลง ความสว่างจากไฟหน้าของรถก็ส่องไปข้างหน้า ให้เหมือนกับกลางวันอีกครั้ง คราวนี้ความสว่างทำให้เห็นสัตว์ดุร้ายที่หากินตอนกลางคืน ออกมาให้เห็นอย่างมากมาย กลายเป็นความตื่นเต้นของคนที่อยู่ในรถ สัตว์ป่าก็ไม่ยอมหลีกหนี เพราะไม่คุ้นชินกับแสงไฟ จวบจนเข้ายามดึก เมื่อเห็นว่ามีอาการง่วงนอน ถึงได้จอดรถหยุดพักผ่อน รุ่งเช้าที่หมู่บ้านเทวดา ช่างเถาได้ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง เอากล่องแผ่นป้ายสีขนาดใหญ่มาให้ ลักษณะด้านข้างแบนแค่หนึ่งคืบ การทำงานแค่ใช้งวงของก้านกล้วย ดึงลากสลักด้านล่างไปซ้ายขวา สีก็จะปรากฏในช่องขนาดใหญ่ ที่มีหลังคาไม้กันน้ำ ป้องกันแดด ป้องกันฝน จะทำให้สีซีดลงได้ ท่านเทวดายิ้มขอบใจช่างเถา กับลูกน้องเป็นอย่างมาก บอกว่าเดี๋ยวจะทำวิทยุสื่อสาร ไปไว้หน้าหมู่บ้าน เผื่อติดต่อกัน จะได้ไม่ต้องวิ่งหากันให้วุ่น คือพูดว่าเราต้องทำแบตเตอรี่เพิ่มหรือเปล่า ทดตอบว่าไม่ต้อง เดี๋ยวจะสอนวิธีพันหม้อแปลง ลดกำลังไฟให้ต่ำลง ตอนนี้ไฟฟ้าที่เราใช้มีถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นกระแสสลับ ถ้าทำตามที่เราสอนจะลดลงเหลือ สิบสอง โวลต์เลยล่ะ ไม่ต้องไปใช้ไฟจากแบตเตอรี่ และยังสามารถชาร์จไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ได้อีก แต่ต้องมีไดโอด พร้อมกับชี้หลอดแก้วสุญญากาศ ที่ในเป็นคนทำให้ดู แค่ใช้สิ่งนี้สี่ตัว ก็สามารถกลายเป็นไฟกระแสตรง เหมือนกับแบตเตอรี่ได้เลย ช่างเถาที่อยากได้สิ่งนี้ไว้โชว์ พูดขึ้นว่า ท่านเทวดาข้าขอไปตอนนี้เลยได้หรือไม่ ทศยิ้ม แหมใจร้อนจริงๆ ช่างเถาเนี่ย งั้นก็เอาใส่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงไปเลย ช่างเถาได้ยินหรือไม่เปลี่ยน ได้ยินแล้วเปลี่ยน ชัดเจนหรือไม่เปลี่ยน ชัดเจนมากเปลี่ยน โอเค งั้นช่างเถาเปลี่ยนสายไฟ เข้ากับเครื่องขยายเสียงตัวเล็ก เราจะเปิดเพลงให้ฟัง แล้วเสียงเพลงก็ดังออกมา ทำให้ผู้คนที่อยู่ในตลาด ต่างก็ให้ความสนใจ มามุงดูกันเป็นจำนวนมาก ช่างเถาบอก ต่อไปพวกเราจะมีของสิ่งนี้ ติดตัวกันแน่นอน จบตอนที่ เก้าสิบสี่ วิทยุเครื่องแรกของโลก ขอบคุณที่รับฟังนะคะ